อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ขอให้สมน้ำสมเนื้อหน่อย เผยเงื่อนไขที่จอร์จินิโอ ไวนาดุมจะยอมจะหลดปากกาต่อสัญญากับลิเวอร์พูล จอร์จินิโอ ไวนาดุม มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แสดงท่าทีว่าต้องการที่จะขยายสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลแล้ว โดยเจ้าตัวมีความตั้งใจที่จะต่อสัญญาออกไป แต่ต้องเป็นภายใต้ค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อกับฝีเท้าของเจ้าตัวด้วย สัญญาฉบับปัจจุบันของกองกลางวัย สามสิบ ปีกับต้นสังกัดนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่เจ้าตัวยังสามารถเดินหน้าพูดคุย เพื่อตอบรับข้อเสนอจากสโมสรอื่นได้ เมื่อเข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้ายของสัญญา นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา โดยรายงานข่าวล่าสุดจาก ไนตี้มินิท ของประเทศอังกฤษ ได้อ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดที่ระบุว่า ตัวนักเตะได้ทุ่มเทอย่างเต็มร้อยให้กับหงส์แดงตลอดมา และแสดงท่าทีต้องการค่าเหนื่อยในระดับที่สมน้ำสมเนื้อกับความทุ่มเทของตัวเขา ไวนาดุมนั้นไม่ได้ต้องการเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรแต่อย่างใด แต่เขาเป็นหนึ่งในนักเตะคีย์แมนของทีม และตัวเขาคิดว่าสโมสรสมควรที่จะตอบแทนเขาในประเด็นดังกล่าว ทั้งนี้ไวนาดุมนั้นตกเป็นเป้าหมายของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว ขณะที่รายงานข่าวล่าสุดชี้ว่าทั้งสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง อินเตอร์มิลาน รวมไปถึงวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เอง ก็ได้กำลังจับตาสถานการณ์ของเจ้าตัวอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลเตรียมชี้ชะตาสองแข้งดัง หลังทั้งคู่แทบไม่มีส่วนร่วมกับทีม เตรียมที่จะชี้ชะตาของสองแข้งดาวดัง หลังจากที่ทั้งคู่แทบจะไม่มีส่วนร่วม ภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้ โดยเชื่อว่าทางลิเวอร์พูลนั้น พร้อมที่จะปล่อยตัวดีวอกโอริกี้ออกไป แต่เบรกไม่ให้เซอร์ดันชากิรี่ย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนี ได้ชี้ชะตาอนาคตของสองแข้งที่แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา อย่างดีวอกโอริกี้หัวหอกชาวเบลเยียม และเซอร์ดันชากิลี่ปีกชาวสวิตเซอร์แลนด์ จากการรายงานของ Liverpool Echo เว็บไซต์ท้องถิ่นชื่อดังของเมืองลิเวอร์พูล โดยในรายงานข่าวล่าสุดระบุว่า ในรายของดีวอกโอริกี้นั้น สโมสรพร้อมที่จะเปิดโอกาสในการย้ายทีม ถ้าหากว่าสโมสรจะได้ค่าตัวที่เหมาะสม โดยที่มีข่าวว่า สโมสรหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ ทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีก และทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ที่มีหัวหอกคนบ้านเดียวกันอย่างโรเมโลลูกากูอยู่ในทีม ต่างก็กำลังสนใจในกองหน้าชาวเบลเยียมรายนี้ ขณะที่ในรายที่สองอย่างเซอร์ดันชากิลี่นั้น ในตอนแรกสโมสรก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้เลย แต่ทว่าการที่ดิเอโกโชตาอีกหนึ่งตัวรุกคนสำคัญนั้นมีอาการบาดเจ็บ และต้องพักรักษาตัวราวๆ สองถึงสาม เดือน นั่นจึงทำให้เจอร์เก้นคล็อปหวังที่จะดึงตัวนักเตะไว้ใช้งานต่อก่อน โดยคาดว่าทีมจะยอมปล่อยตัวแข้งรายนี้ หลังจากที่สิ้นสุดฤดูกาลนี้ไปแล้วแทน เจอร์เก้นคล็อปออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเวอร์จิลฟานไดค์พร้อมชี้ว่าเจ้าตัวจะกลับมาได้เมื่อไหร่ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลยอมรับว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆ กว่าที่เวอร์จิลฟานไดค์ปราการหลังคนสำคัญ จะสามารถกลับมาช่วยลิเวอร์พูลได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะพอใจการฟื้นฟูสภาพร่างกาย ซึ่งกำลังเป็นไปได้ด้วยดีก็ตาม เจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยว่าตัวเขารู้สึกพอใจกับขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเวอร์จิลฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ แต่ก็ยอมรับว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกนาน ถึงจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้ง เวอร์จิลฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจากการโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันพุ่งเข้าเสียบสกัดอย่างรุนแรง ระหว่างเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ก่อนที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และคาดว่าเจ้าตัวนั้นคงจะต้องพลาดช่วยหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามกองหลังชาวดัตช์รายนี้ก็กำลังพยายามที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาฟิตโดยสมบูรณ์ โดยในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้แชร์คลิปวิดีโอผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา ด้วยการโชว์ลีลาการปั่นจักรยานอย่างหนักหน่วง ทำให้แฟนบอลมองว่าเจ้าตัวอาจจะกลับมาเล่นได้ไวกว่าที่คิดเอาไว้ในตอนแรก โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมได้ออกมาเปิดเผยว่า ใช่ตอนนี้มันดีมากๆ ผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับเวอร์จิลฟานไดค์เลย ตอนนี้สถานการณ์ของเขากำลังดีมาก แต่ก็ยังอีกยาวไกล นั่นเป็นลักษณะของอาการบาดเจ็บแบบนี้ ผมมีความสุขตอนที่ได้เห็นคลิปวิดีโอของเขา มันแสดงให้เห็นว่าเขามีพัฒนาการที่ดี แต่มันจะยังต้องใช้เวลาอีกมาก ผมอยากจะพูดแบบอื่นแต่นี่ก็คือความจริง เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ดิเอโกโชตาลั่นอยากจะรีบกลับมาเป็นคนสำคัญในทัพหงส์แดงอีกครั้ง ดิเอโกโชตากองหน้าของลิเวอร์พูลแสดงความมุ่งมั่นว่าจะพยายามรีดผลงานจนกลายมาเป็นคนสำคัญของทีมให้ได้ หลังจากที่ออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากโวลฟแฮมตันมาช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสยิงไปแล้ว เก้า ประตูจาก สิบเจ็ด เกมที่ลงสนาม ก่อนที่เจ้าตัวจะได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าและต้องพักยาวถึงปลายเดือนมกราคมนี้ โดยดิเอโกโชตาได้กล่าวว่า สิ่งต่างๆกำลังไปได้สวย แต่อาการบาดเจ็บหัวเข่ามันซับซ้อนเสมอ ดังนั้นเราไม่สามารถไปเร่งรัดอะไรได้ แต่ผมเองก็กำลังทำได้ดี และผมจะกลับมาลงสนามได้ในอีกไม่ช้า ตอนที่ผมฟิต ผมรู้ว่าผมจะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทุกๆการฝึกซ้อม แล้วมันก็จะทำให้ตัวเองมีโอกาสในการลงสนามในแต่ละวัน ที่โปรตุเกสพวกเขาเคยพูดบ่อยๆนะว่า สิ่งที่ยากลำบากที่สุดไม่ใช่การมาถึง แต่คือการคงอยู่ต่างหาก ดังนั้นแน่นอนว่านี่คือเป้าหมายของผม ตอนนี้ผมประสบความสำเร็จในการย้ายมาที่ลิเวอร์พูล และผมอยากจะเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลสำคัญต่อสโมสรแห่งนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะทำในทุกๆวัน ตอนแรกที่ผมย้ายเข้ามา เป้าหมายของผมก็คือการเบียดเข้าไปอยู่ภายในทีม และเรียนรู้ว่าพวกเราจะต้องทำอะไรในสนามบ้าง หลังจากนั้นเป้าหมายก็คือการทุ่มเทอย่างเต็มความสามารถ ฉวยโอกาสจากคู่แข่งที่คุณอาจจะต้องเจอ นั่นคือทุกอย่างที่ผมพยายามทำมาเสมอ พวกเราจะสามารถเล่นกองหน้าสี่คนได้บ่อยครั้งขึ้นไหมในอนาคตงั้นหรอ คุณคงจะต้องไปถามผู้จัดการทีมนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องนี้ ดิเอโกโชตากองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ อดีตหัวหอกสิงห์ฟันธง ปีนี้หงเรือผี ใครจะไล่บี้แชมป์ โทนี่ คัสคาริโน อดีตดาวยิงของเชลซี เชื่อว่าการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้นั้น จะเป็นการแย่งกันของม้าสามตัว ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูล เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตอนนี้ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น มีแต้มเท่ากันอยู่บนหัวตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่แปด มีคะแนนตามหลังอยู่เจ็ดแต้ม แต่ลงเล่นน้อยกว่าสองทีมแรกอยู่สองนัด ผมบอกมาตลอดว่ามันจะเป็นการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับอีกสองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ และผมก็ขอยืนยันตามคำพูดนั้น โทนี่ คาสคาริโนกล่าว เกมรับที่ไว้ใจได้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้พวกเขาเป็นทีมเต็งเช่นกัน แต้มที่ได้จากการคว้าชัยชนะอาจจะยังไม่เยอะ เราได้เห็นอาร์เซนอลและเซาท์แฮมป์ตัน พวกเขายังคงใช้กุนซือคนเดิมถึงแม้ว่าผลงานจะตกลงไป และผมก็คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำถูกแล้ว ที่ตัดสินใจทำในแบบเดียวกัน คุณจะคาดหวังให้เกิดการแก้ไขอย่างรวดเร็วไม่ได้ โซชาควรได้รับการตัดสินตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้มากกว่า ส่วนทางด้านของไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงเป็นรองลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแย่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แต่ก็ยังทิ้งท้ายว่าอะไรก็เป็นไปได้ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนแอสตันวิลล่าไป สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขามี สามสิบสาม คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลจ่าฝูง เมื่อถูกถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเป็นแชมป์ได้หรือไม่ หากไม่อาศัยฟอร์มที่กำลังเข้าฝักของบรูโน่ แฟร์นันเดส ไมเคิลโอเว่นได้บอกกับรายการทีวีของพรีเมียร์ลีกว่า พูดตามตรงเลยนะ ผมไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเป็นแชมป์ได้ ถึงแม้ว่าจะมีบรูโน่ด้วยก็ตาม ผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมสวนกลับได้อย่างยอดเยี่ยม ในการเจอกับทีมที่ใหญ่กว่าและเก่งกว่า พวกเขาสุดยอดมากและสร้างปัญหาให้กับทุกทีมได้ คำถามของผมคือ เวลาที่พวกเขาครองเกมบุกในการเจอกับทีมอย่างวูฟและพยายามที่จะเจาะให้เข้า ผมดูเกมเมื่อวันก่อนที่พวกเขาเฉือนเอาชนะวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ พวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสเลย คือพวกเขากำลังได้ลุ้นแชมป์แหละ เรื่องนั้นไม่ต้องสงสัย ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สองด้วยประตูได้เสีย แต่คุณคิดว่าทีมของพวกเขาเป็นทีมที่ลงตัวเหมือนอย่างกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าล่ะ ผมคิดว่าพวกเขายังคงตามหลังอยู่ และคิดว่าพวกเขาจะมีปัญหาในการลุ้นแชมป์ แต่กับฟอร์มการเล่นของพวกเขาในตอนนี้ อะไรมันก็เป็นไปได้ ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นั้น จะมีทีมไหนบ้างที่จะเบียดแย่งแชมป์กันในช่วงท้ายฤดูกาล และสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลของเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ